ได้ผลจริงๆครับ กองแรกก็เห็นผลเลย ก็ไม่ต้องตื่นกลางคืนบ่อยๆ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมฮีโร่ใช้แล้วสุขภาพดีขึ้น ใช้มาหนึ่งสัปดาห์ ปัสสาวะคล่องขึ้นพุ่งแรงไม่ติดขัด กลางคืนปัสสาวะน้อยครั้งลงเหลือ หนึ่งถึงสาม ครั้ง การปวดหลังปวดเอวลดลงใช้ดีจริงๆ จึงบอกต่อครับ
ผมคุณอนันต์เนาะอายุหกสิบปีเป็น ต่อม เนี่ย รักษามาหลายปีแล้ว เออสี่ปีห้าปีไม่หาย แล้วต่อมลูกหมากโต แล้วปวดหลังตึงหลังไม่หมด เนาะ อ่าแล้วมาตัวเนี้ย ฮีโร่เนี่ย มาเปิดเจอในไอเฟซบุ๊กอะไรเขานี่แหละเออเปิดเจอแล้วลองลองมาซื้อกินดูอ่ากินไปที่แรกโอ้โหฉี่ พุ่งกระจายหมด ทีแรกก็เยี่ยวกับปิดกระปอยอืมมันเยี่ยวไม่ออกฉี่ไม่ออก พอกินฮีโร่ไปได้ได้แผงฉี่ออก เหมือนเดิมแบบกระจายหมดตอนนี้โปร่งสบายไม่ปวดไม่เมื่อยนะฮีโร่นะครับ เพื่อนๆนะถ้าเกิดสนใจนะติดต่อวันนี้ได้เลยและเกิด ไม่เชื่อมาถามผมได้นะครับอยู่แก่งเต้นเขื่อนป่าสัก นี่มาถามได้เลยรู้จักทุกคนในแก่งเต้นเนาะ อ่าแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปทำธุระครับขอบคุณครับ